สวัสดีครับ ผมนายไพโรจน์ รักทรงธรรม ผู้นำอช.ตำบลยม ตำบลยมมีทั้งหมด 10 หมู่บ้าน มีอช.อำเภอท่าวังผา 40 คน ผมได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำอช.ของตำบลยมในปี 2566 ผมได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำอช.ดีเด่นของอำเภอท่าวังผา และได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมประกวดคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี 2567 ผมมีผลงานที่ได้ปฏิบัติตามภารกิจและผลงานอื่นๆ จะมานำเสนอ ขอเชิญรับชมครับ
ตัวชี้วัดที่ 1 มีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใน 3 ด้านอย่างเป็นรูปธรรม 1. น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน 3 สร้าง จนเกิดผลเป็นรูปธรรม 1. สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคไม่น้อยกว่า 20 ชนิด ปลูกไม้ผลได้แก่กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง อะโวคาโด ฝรั่ง มะม่วง มะขาม ลำไย ลิ้นจี่ ละมุด ขนุน และสับปะรด ไม้เศรษฐกิจได้แก่ สัก ไผ่ลวก เลี้ยงปลาไว้บริโภคจำนวน 3 บ่อ 2. สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน รณรงค์ให้ครัวเรือนจัดการขยะ ทำน้ำจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าว ใช้รดพืชผักสวนครัวต้นไม้ เป็นวิทยากรถ่ายทอดให้แก่คนในหมู่บ้านและตำบล 3. สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ทำบุญตักบาตรพระทุกเช้าและปฏิบัติศาสนกิจทุกวันพระและวันสำคัญทางศาสนา การออกกำลังกายเดินวิ่งเป็นประจำทุกเย็น ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านและตำบลอย่างต่อเนื่อง 2. ริเริ่มหรือมีส่วนร่วมในการส่งเสริม การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน 3 สร้างแก่ครัวเรือนในชุมชน ได้จัดสรรพื้นที่สวนทำไร่นาสวนผสม โคกหนองนา มีนา สวนผลไม้ สวนป่าไผ่ และไม้สัก เลี้ยงปลาปลูกข้าว ขุดสระน้ำจำนวน 3 สระ และปลูกผักปลอดสารพิษ ตัวชี้วัดที่ 2 มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ตามภารกิจหลักของผู้นำอช. 10 ประการ 1.1 การจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบทจปฐ.และข้อมูลกชช. 2 ค ข้อ 1 จัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบทปี 2567 2. เป็นคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ระดับตำบล ข้อ 1.2 การขับเคลื่อนแผนชุมชน เข้าร่วมเวทีประชาคมวิเคราะห์ข้อมูลปัญหาและกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาความต้องการของชุมชน โดยมีการจัดทำแผนชุมชน และปรับปรุงแผนชุมชนให้มีคุณภาพทุกหมู่บ้านในตำบลยม ข้อ 1.3 การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน พิพิธภัณฑ์มงคลธรรมรังสีวัดศรีมงคลหรือวัดกง โดยได้เป็นคณะศูนย์เรียนรู้ชุมชน จัดสร้างพิพิธภัณฑ์วัดศรีมงคลวัดกงในปีพ.ศ. 2554 ถึงพ.ศ. 2556 ข้อ 1.4 การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างและส่งเสริมชุมชนในการดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง 6x2 ข้อ 1.5 การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย เป็นแกนนำในการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเอง โดยการร่วมรณรงค์เรื่องการไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ข้อ 1.5 1.6 การป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด ข้อ 1.7 การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้แก่การปลูกป่าทดแทน การทำฝายแม้ว การทำแนวกันไฟ ข้อ 1.88 การแก้ไขปัญหาความยากจน ดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน มีการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ซึ่งเป้าหมายครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปฐ.ข้อรายได้ประจำปี 2566 โดยได้ร่วมกับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอท่าวังผา จัดกิจกรรมหารายได้ จัดกิจกรรมสอยดาว ได้รับความร่วมมือจากห้างร้าน คณะสงฆ์ พ่อค้าประชาชน ในอำเภอท่าวังผาร่วมกันบริจาคเงินทอง สิ่งของเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมมากมาย จนทำให้เกิดรายได้ และได้นำเงินดังกล่าวซื้ออุปกรณ์ ซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค แจกจ่ายแก่ครัวเรือนยากจนที่พัฒนาได้และพัฒนาไม่ได้ ร่วมกับกลุ่มสตรีอำเภอท่าวังผา ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอท่าวังผา และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านนาฝ่านำถุงยังชีพมอบแก่ครัวเรือนสงเคราะห์ตำบลจอมพระจำนวน 3 ครัวเรือน เนื่องในวันสตรีสากลปี 2567 จัดหาทุนการศึกษาให้แก่เด็กฐานะยากจนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบท จังหวัดน่านในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 จำนวน 2 ทุน ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าวังผา และตำบลยมนำถุงยังชีพมอบแก่ครัวเรือนสงเคราะห์ตำบลยม และพันธุ์ผักอีก 4 ครัวเรือน 1.9 การส่งเสริมอาชีพ เป็นคณะกรรมการตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้บ้านกง ส่งเสริมการจัดตั้งสินค้าโอท็อปในตำบลได้แก่กลุ่มทอผ้าบ้านทอน ส่งเสริมอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่จักสาน ทำขนมไทย ทำโคม ทำตุง 1.10 ส่งเสริมทุนชุมชน เป็นคณะกรรมการตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้บ้านกง เป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกง เป็นคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านบ้านกง 2. เป็นวิทยากรหรือครูพาธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือมีทักษะในการประสานงานของหน่วยงานต่างๆ มีองค์ความรู้ด้านการเกษตรและการสาธารณสุขได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ทางช่องทางอินเทอร์เน็ต และได้ฝึกทดลองปฏิบัติการทำจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าว ได้ร่วมอบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาและสร้างทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมที่ 2 พัฒนาและสร้างทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงสร้างครูขอรุ่นที่ 2 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง และได้นำความรู้ที่ได้อบรมมาประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันและตนเอง 3. มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติต่างๆ ในปี 2562 ได้เกิดสถานการณ์โควิด ได้ผนึกกำลังอาสาสมัครอสม.ช่วยกันต่อต้านโรคระบาด คัดกรองผู้เดินทางจากต่างจังหวัด รณรงค์ให้คนสวมแมสป้องกันโรค จนทำให้ตำบลยมไม่มีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด 2019 เลย และยังช่วยพ่นหมอกควันเพื่อการระบาดของโรคที่มาจากยุง 4. ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชนระดับต่างๆ คือได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอาสาสมัครผู้จัดเก็บจปท.ปี 2567 และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะบริหารการจัดเก็บข้อมูลจปท.ตำบลยม ตัวชี้วัดที่ 3 เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี 1. ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนในศีลธรรมอันดี เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ 2. ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับค่านิยม เป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับข้อที่ 3 ได้รับการประกาศยกย่องด้านคุณธรรม จริยธรรม ตัวชี้วัดที่ 4 มีศักยภาพและความสามารถที่สมควรถือเป็นตัวอย่างและต้นแบบได้ 1. ดำรงตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนางานตามภารกิจของผู้นำอช.และมีบุคลิกภาพเหมาะสม มีการวางแผนการดำเนินงานในรอบปีใน 10 ภารกิจของผู้นำอช.ร่วมกับผู้นำอช.ตำบลอื่น และสามารถปฏิบัติงานตามแผนงานนั้นได้สำเร็จ ได้แก่การรวมพลังอช.แก้จนพัฒนาคนสร้างชุมชนพอเพียง กิจกรรมปลูกผักสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และการปลูกผักสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ณ บ้านพักนายอำเภอท่าวังผา โดยปัจจุบันยังคงดำเนินการต่อเนื่อง และยังขยายผลไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสี้ยว และโรงเรียนบ้านกง 3. ได้รับรางวัลชมเชยในการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ได้รับคัดเลือกจากอำเภอให้เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับอำเภอประจำปี 2566 ชี้วัดที่ 5 เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำอช.ที่ปฏิบัติภารกิจหลัก 10 ประการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชน ปี 2547 ข้อ 16 ได้อย่างสำ